ได้นำไปคิดต่อว่ามันจริงหรือบ่จริงมันดีหรือบ่ดีมันถูกหรือมันผิด อันนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ละคนครับ เอ่อขึ้นต้นรายการผมจะอู้ถึงเรื่องของมิจฉาชีพ นะ เมื่อติดแล้วผมว่าจะถามท่านบก.ชัยวัฒน์ อยู่เหมือนกันพอดีบก.ชัยวัฒน์เปิดออกไปทางนอกก่อน ที่ว่ามีคนชื่อไอ้อย่างธิดาพรจันทิมาน่ะ เปิดอ้างอ้างว่าชื่อธิดาพรจันทิมามามาหลอกลวงหมู่หมู่ บัตรเครดิตว่าจันทิมาเนี่ยมันนามสกุลเดียวกันกับท่านบก.ชัยวัฒน์เนี่ย บ่ล่างเป็นปีเป็นน้อง <laughs> เป็นเป็นหมู่เดียวกันเนี่ยก้าไอ้ดาครับมาติดนี่ สองวันติดกันครับ ผมเนี่ยมันเป็นไอ้อย่างกับ กับหมู่นี่บ่หัว ท่านอาจารย์มนัสรองนายก เทศมนตรีเมืองพะเยาเนี่ยเปิ้นว่า กันย้อน ตัวมีเงินนั่นนะกะ <laughs> มันเลยโทรมาหาอันนี้ใครคือมันโทรมามันยังบ่โทร <laughs> มันจะได้ ผมก็บอกว่าเมื่อติดก่อนผมก็อู้กันละเรื่อง หัวหน้าการเงินของสพปพะเยาเขตหนึ่ง บอกว่าเป็นหัวหน้าการเงิน ผมว่าหัวหน้าการเงินนี่มันแต่ว่าว่าว่ายะการวันเสาร์วันอาทิตย์ นะถามไปถามมาถามหัวหน้าการเงินชื่ออย่างชื่อโสภีผมก็ถามต่อวันละโสภีนี่ประเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่แล้วกะ เป็นคนชื่อตุ๊กบ่ใจคนชื่อตุ๊กแล้วกะ มันก็บอกว่า บ่ใจละ นะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ละเป็นโสภีผมก็เลยบอกว่าไอ้หนู ที่สำนักงานทั้งหลายเนี่ยเปิ้นแทบจะบ่ห้องชื่อจริง ก็คือโสภีผมยังจำบ่ใครได้ว่าโสภีแต่ทุกคนเปิ้นจะห้องชื่อเล่นว่าตุ๊ก คนชื่อตุ๊กกับคนชื่อโสภีก็คือคนเดียวกัน นะครับ มา นี่แหม นะครับ มามา วันสองวันนี่แหม กระจากห้องการเงินแหมละครับ ห้องการเงินของสพปพะเยาเขตหนึ่ง หูหมด ผมชื่ออาหยังออก จากราชการปีใด นะครับแล้วก็ ลูกเมียชื่ออะไร <laughs> มันยังมาเก่งแต่ว่าหูหมด ผมยังจำชื่อลูกบางทีจำผิดจำถูกฉะนั้น เออ ว่า เนี่ยมาลายเดียวกันผมว่าอ้าวแล้วมันนี่วันติดนี่ต้องต้องทำงานครับบอกเรื่องเร่งด่วนเจ้า เพราะว่ามันหมดกำหนดเมื่อวันศุกร์ละ แต่ว่าหัวหน้าเปิ่นฮื้อแจ้ง ฮื้อป่อเปิ่นห้องป่ออู้เมืองนะครับ ว่าฮื้อป่อเนี่ย ส่งเรื่องภายในวันนี้ ส่งข้อมูลและตั้งหมู่น้องเขาจะจัดการฮื้อ วันพุธนี่คือวันจันทร์เนี่ย นะวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพร้อมที่จะส่ง ผมก็เอ๊ะมันเนี่ยจะได้อ่ะป่อบ่ใจจ้างนะนี่เนาะแกก็บอกเปิดไลน์เอาก็เปิดไลน์แล้ว กดอันนั้นกดอันนี้ไปจนกระทั่งถึงถึงลิงก์ ว่าคือผมกดลิงก์นี่ผมก็บอกว่าผมกดบ่จ้าง <laughs> กดบ่ได้ป่อนี่เท่าละบ่จ้างเล่นเน็ตเล่นอะไรอย่างสักอย่างอะแล้วบ้านนี่ก็บ่มีอินเทอร์เน็ตนะเน็ตที่ใจนี่ก็คือเน็ตมือถือลูกหลานเนี่ยคือถึงนั้นมันก็บอกคือกดตัดท่านกดอันนี้มันกดแล้วมันบ่ได้มันหมุนวินวินก็ว่าไปฉะนั้น แล้วเดี๋ยวก่อนถามอีน้องก่อนว่าตะกี้อีน้องนี่เออ เป็นลูกน้องไผก็ ลูกน้องปีบุ๋มเจ้า ผมว่าเอออีละ บุ๋มเนี่ยมันมีสองบุ๋มกันนะ <laughs> บุ๋มที่ทำงานการเงินกับใจหัวหน้าการเงินบุ๋มนั่นเป็นเจ้าหน้าที่ ผมก็แกล้งว่าแล้วบุ๋มนั่นปลดเกษียณไปแล้วแล้วมาเดียวมีแหมบุ๋มหนึ่งน้องหู้ว่าบุ๋มคนนี้เป็นพนักงานขับรถนะ <laughs> แล้วไอ้น้องบอกว่าพนักงานขับรถนี่ใจน้องโทรศัพท์มาวันติดตัวน่ะ อ่าไอ้น้อง กำนี่ก่อนที่จะไปจุไผเนี่ยหลอกไผไอ้น้องหาข้อมูลให้มันดีๆก่อนเนอะ แล้วถ้าเป็นไปได้ไอ้น้องบ่ต้องไปยะอย่างนี้ ข้าราชการบำนาญเนี่ยยังป่อเนี่ยปลดเกษียณมาสิบเจ็ดปีเนี่ย สตางค์มันจะเหลือแล้ว แล้วก็ไปจุเอาเงินเปิ้นแหมเงินเนี่ยก็เตือนลูกหลาน <coughs> ส่งมาให้กินมาใจ ก็ไปจุของเปิ้นแหมบาปอีลาเนาะ <laughs> หายไปเพราะนั่น ความเป็นห่วงตั้งเนี่ยผมก็เลย ก็เลยโทรหา คุณบุ๋ม ว่าบุ๋มเอ้ย เขาแล้วเนี่ยเอาจื่อของตุ๊กมาอ้างมาเดียวเนี่ยเอาจื่อของน้องมาอ้างแหมนะ เออมันมีมาเมินแล้วเจ้า <laughs> มีมาเมินแล้วครับ <coughs> แล้วก็ก็เคยแจ้งไปแล้วว่าบ่ต้องนี่เพราะว่าตั้งสปจบ่มีนโยบายสสปปพะเยาเขตหนึ่งบ่มีนโยบายที่จะจะติดต่อทางโทรศัพท์กับข้าราชการบำนาญ ก็ผมก็เลยทำแบนเนอร์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็แจ้งไปให้หลาย กลุ่มข้าราชการบำนาญทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นครูบ่ว่าเป็นตำรวจบ่ว่าจะเป็นทหาร ถ้าหากว่ามันมีคนบอกเนี่ยมันจะขึ้นไลน์ขึ้นมาตัดเนี่ยครับว่าจื่อไลน์นั่นก็บอกว่าสิทธิข้าราชการเกษียณ ฮือหู้ไว้เลยครับ นี่คือมิจฉาชีพ ถ้ามาถึงตัดนี้ปุ๊บเนี่ยท่านบ่ต้องบ่ต้องยากอย่างละลบความไปเลยนะครับ แต่ท่านอาจารย์มนัสก็อู้กับผมว่าเฮ้ย โดนไปหลายคนแล้วนะ ผมว่ามันก็น่าจะโดนนะเพราะว่าขนาดผมยัง ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ มันหู้จัก ได้จะได้ว่าแผวลูกแผวเมียผมจื้ออะหยังผู้รับผลประโยชน์จื้อหยังนี่หู้หมดอ่ะ เออ แล้วมันเป็นอย่างกับคนอื่นๆที่ ที่บอกเคยได้ อ่าอะอย่างกับพรรคพวกเพื่อนฝูงตัวใดเนี่ยอยู่กับบ้านเลี้ยงหลานเนี่ยให้ยานาเนี่ยอย่าบ่ถูกหลอกอะครับ เพราะนั่นรายการ phayaotv ของเขา อันนี้ก็ขอบอกกล่าวให้ท่าน ทุกท่านได้รับรู้ว่า ถ้ามันมีหลายเกิดขึ้น <coughs> ในจื่อสิทธิข้าราชการเกษียณเนี่ยปิดเลยครับบ่ต้องไปสนใจละเพราะผม เช็คทั้งเขตหนึ่งและเขตสองแล้ว นะข้าราชการบำนาญทั้งหมดขอให้ทุกคนระมัดระวังครับข้าราชการบำนาญนี่คนหู้นะครับคนหู้คนลวกทั้งนั้นน่ะ แต่ก็กลายเป็นว่าคนหู้คนลวกนี่ถูกหลอก <laughs> ถูกหลอกง่ายนะ <laughs> มันยังเป็นครูนี่สอนคนอื่นมันนักอ่ะ <laughs> มันตัดตาตัวที่บ่ได้ล่ะ <laughs> ครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง อันนี้ต่อไปเรื่องที่สองครับเรื่องที่สองที่จะมาอู้ในวันนี้ ก็คือเรื่องพระเจ้าตอง พระเจ้าตองนี่เป็นพระพุทธรูปโบราณ ของเมืองลอ อายุก็ประมาณเก้าร้อยปี เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ เขาเกิดพอพระเจ้าตนหลวงเนี่ยยังห้าร้อยกว่าปีนะครับ แต่พระเจ้าตองเนี่ยอายุถึงเก้าร้อยปีนะ นะอยู่ที่เมืองลอ นะครับ เอ่อ แล้วก็อยู่ที่วัดศรีปิงเมืองเมืองล้อนี่เป็นเมืองโบราณเก่าแก่ ครับเป็นเมืองโบราณเก่าแก่ แต่ว่า หลังจากที่เมืองล้อม มัน ล่มสลายและก็ถูกยุบมาเป็นอำเภอจุน นะก็ยังเป็นเมืองโบราณอยู่ แต่ เมืองโบราณเมืองล้อเนี่ยถูกแม่น้ำอิงเนี่ยพากลาง เพราะนั้นพอแม่น้ำอิงพากลาง ก็เลยกลายเป็นว่าแบ่งเมืองล้อออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือตำบลหงหิน แถมฝั่งหนึ่งก็คือตำบลล้อ ทั้งสองฝั่งเนี่ยผมว่าตำบลหงหินยังจะจะหนักกว่าก่อนนะครับกว้าง หนักกว่าตีตีตำบลล้อหรือเมืองล้อ พระเจ้าตองนี่หายไปได้สามสิบหกปีแล้วครับ ถ้าท่านดูที่จอนี่ท่านจะหันว่าพระเจ้าตองนี่ก็ หน้าตักรู้สึกจะเจ็ดสิบปลาย ส่วนสูงร้อยปลาย นะประมาณร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้าเซน ครับหูปที่หันอยู่บนจอนี่เป็นหูปที่ อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นะครับนี่อยู่ใน หูปพันมีทั้งท่าน รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมมีท่านอธิบดีกรมศิลปากร และก็มีสสวิสุทธิ์ชัยณรุณ ประธานวิปรัฐบาลเป็นคนอำเภอจุน เป็นลูกน้ำจุน <laughs> แล้วก็จะมีสสสหัสนันท์สสขอนแก่น <coughs> แล้วก็ แหมหลายท่านนะ จำจำชื่อเพิ่นบ่ได้ครับ อันนี้เนี่ย ก็ท่านสสวิสุทธิ์ชัยนรุณนี่แหละครับ เป็นคนที่เกาะติดสถานการณ์เกาะติดพระ พระเจ้าตององค์นี้มันหลายปี ถ้าเอากันว่า ผมปลดเกษียณไปเนี่ย สิบเจ็ดปีครับ สิบเจ็ดปีเนี่ย คือช่วงที่สองของผม ในการที่จะสืบเสาะหาพระเจ้าตอง ช่วงแรกก็คือตอนที่พระเจ้าตองหายตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าศึกษานิเทศอยู่อำเภอจุน อาจารย์วิโรจน์ชุ่มเชยเนี่ยเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านหลอ นะมาหาผมมาเจ้าบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยใกล้แจ้งเนี่ยพระเจ้าตองหาย และนักจากวันนั้นมาผมก็พยายามที่จะสืบเสาะแต่บ่บ่ บ่สามารถจะทำได้นะครับ จนกระทั่งผมปลดเกษียณแล้วก็ท่านสสวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยท่านก็ว่างเว้นจากการเป็นสสเพราะว่าคสช.เพิ่นยึดอำนาจ ก็มีเวลาปะกันเพราะคนบ้านเดียวกันอยู่ใกล้กัน ก็นั่งหารือกันเรื่องพระเจ้าตอง จากขั้นมาก็สืบเสาะกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งฮู้ว่าพระเจ้าตองอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ ขอให้ตรวจสอบ ในประเทศญี่ปุ่น ก็ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริง พระเจ้าตองหายจากประเทศญี่ปุ่น ผมผมว่าพระเจ้าตองนี่บ่ได้หายครับพระเจ้าตองเปิ่นไปธุดงค์ <laughs> เปิ่นเดินธุดงค์ไก่น้อย จากประเทศญี่ปุ่นเข้าไปทางยุโรปแล้วครับ <coughs> ไปหลายประเทศที่ยุโรปเขาก็ตัวเกาะตัวนี่ไปจนสุดท้ายมาเนี่ย โอกาสของเขาที่มันจะได้มาก็ได้ง่ายๆท่านสสสหัสนันเป็นสสขอนแก่น พรรคเพื่อไทยเนี่ย เปิ้นมีน้องสาวเปิ้นอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ น้องสาวเปิ้นส่งข่าวมาบอกว่าพระองค์นี้เนี่ยอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็คนที่ เป็นเจ้าของพระเนี่ยก็สนิทกันกับน้องสาวของท่านสส สหัสนันตัว ก็เข้าประกบขอให้ประกบบ่ให้พระองค์นี้ได้หาย เฮาก็อู้กันกับท่านสสวิสุทธิ์ว่าเฮาคงจะทำกันเงียบๆเฮาบ่อยากถึงมันเป็นข่าว เพราะถ้าเป็นข่าวมาได้พระก็จะหายแหม ถ้าพระหายตอนนี้เนี่ยโอกาสจะได้คืนก็คงจะยาก ก็ ผลสุดท้าย ก็อู้กันว่าเฮาจะเอาจะใด ผมก็ว่าท่านเป็นประธานวิปรัฐบาล ท่านน่าจะเข้านำเสนอเรื่องนี้ให้กับ คณะรัฐบาลได้รับทราบ <coughs> ก็ปรากฏว่า ท่านสสพอวิสุทธ์เนี่ยพอไปนำเสนอในคณะรัฐบาลโดยมีนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละแพทองธารนี่แหละครับ ก็ทุกคนก็หันดีหันงามสนับสนุนเพราะฉะนั้นก็เลยทำในนามของรัฐบาล นะทำในนามของรัฐบาลแต่การใจใจอย่างต่างๆนั่นก็ ทางพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่านสสวิสุทธิ์ชัยนรุณ ก็ได้ช่วยกันเพราะตัวสสวิสุทธิ์ชัยนรุณผมก็ยังเซ่อเป็นประธานวิปตายจะได้ว่าตุ๊ก <laughs> เปิดเป็นประธานวิปเปิดก็ร่ำรวยกันนี่ประธานวิปตุ๊ก <laughs> เออก็ผลสุดท้ายก็ทั้งก่าภาษีอากรก่าขนส่งขนส่งนี่ก็เสี่ยงนักนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีความปลอดภัยสูง ก็ได้พระเจ้าตองปิกมาประเทศไทย เมื่อมาถึงประเทศไทยปุ๊บกระทรวงวัฒนธรรมและกรมศิลปากรไปฮับเอามาไว้ที่กรมศิลป์ ขึ้นทะเบียนเป็น มรดกชาติเป็นสมบัติของชาติ ครับ เสร็จแล้วก็เอามาสแกนเอามาตรวจสอบมาซ่อมแซมจนกระทั่งแน่ใจว่าเป็นพระเจ้าตององค์จริง เพราะพระเจ้าตององค์นี้เนี่ยเคยขึ้นทะเบียนไว้ที่กรมศิลป์เพราะนั่นกรมศิลป์จะมี มีรายละเอียดของพระเจ้าตององค์นี้นักครับ ก็เอารายละเอียดตัวนั้นมาใจวิชาการทางเทคโนโลยีสมัยใหม่คอมพิวเตอร์อย่างนี้เขาจับคนนี้แน่ใจแล้วกะ ก็เมื่อวันที่หกมกไอ้หกธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทาง ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและก็ท่าน อธิบดีกรมศิลปากร ก็นัดมอบ มอบพระ พระเจ้าตองพระพุทธรูปเนี่ยฮือกับท่านสสวิสุทธิ์ชัยนรุณ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะฮือสสวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยนำมาไว้ที่จังหวัดพะเยา เพราะจื่อฉากที่ท่านหันอยู่ในขณะนี้เนี่ยด้านหลังจะหันว่าพิธีส่งมอบพระเจ้าตองนะกลับคืนจังหวัดพะเยา นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเฮ้อท่านสสวิสุทธิ์เนี่ยได้เอามาพิจารณาว่าพระเจ้าตององค์นี้ควรจะไปอยู่ที่ไหน <coughs> ท่านสสก็ได้ อู้กันกับผมว่าเออเอาไปไว้ทางไหน เปิ่นแกล้งถามไปฉะนั้น <laughs> ผมก็ฮู้ ผมก็ว่าอ้าวก็เปิ่นไปจากที่ไหนก็เอาไปไว้ที่หั่น นั่นก็คือเอาไว้ที่วัดศรีปิงเมืองอำเภอจุน ท่านอธิบดี กรมศิลปากรว่าเออเอาไว้เห็นสักวางได้ก็ ถามมันเป็นจะไดมาเดียวนี่หมู่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรนะถูกเลขถูกหวยกันขนาดนัก คนใดไปไว้ก็ถูกเลขถูกหวยผมว่าเออถ้าจะอันก็ขจายเอาปิกมา คนจังหวัดพะเยาคนเมืองจุนจะได้ถูกเลขถูกหวยกันทั้งนั้นไผเข้าไปไว้ก็ถูกปะโทถ้าจะอีนี่เอามาเร็วๆครับ เสร็จแล้วก็กำหนดการ แจ้งมาละทางนายอำเภอก็มีการประชุม ประชุมกันที่ คือวันวันที่ไปนั่น ก็มีนายอำเภอจุน นะไปร่วมพิธีรับมอบตัวที่วันที่หกที่ที่กระทรวงวัฒนธรรมที่กรมศิลปากรพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินี่นะครับ นายอำเภอจุนกับแม่หญิงใส่ชุดสีเหลืองนั่นนะนั่งติดขอบนั่นนะครับ เนี่ยก็ไปร่วมพิธีด้วย แล้วมาเดี๋ยวนี้กำหนดการพระเจ้าตองจะมาถึง พะเยา ในวันที่สิบห้าครับ สิบห้ามกรา ก็มีการอู้กันอยู่วันก่อนนี่ก็มีการประชุมกันที่อำเภอวางแผน ในการที่จะรองรับต้อนรับ พระเจ้าตอง ที่อำเภอ นะครับ พระเจ้าตองเนี่ยหลายท่านอาจจะ บ่เคยหุ่งเคยหันแต่ถ้าท่านดูจากที่ในจอนี่ท่านจะหันได้เลยว่าพระเจ้าตองเนี่ยเป็นพระพุทธรูปทองสำริด นะครับเป็น สิงห์สามเป็นห้องว่าสิงห์สาม ถ้าเป็นภาษาทั่วถ้าทางถ้าถ้าทางการพระน้อยเปิดห้องพระพุทธรูปเชียงแสน สิงห์สาม คือคำว่าเชียงแสนสิงห์สามนี่ก็คือฮือเกียรติ กับ อำเภอเชียงแสนตีตีได้ได้ทำพระหูนี้ออกมาคำว่าสิงห์สามเนี่ย มันจะมีก็คือเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเรียบ นั่งบนฐานเขียง นะชายสังคติเนี่ยจะลงมาต่ำกว่าสะดือ ครับ ต่ำกว่าสะดือส่วน ผม โมลี จิกหัวบ้านห้องห้องจิกหัว จะเป็นเปลวเพลิง นะครับเป็นเปลวเพลิงถ้าเป็นพระสิงห์หนึ่งสิงห์สองเนี่ยจะจิกหัวเป็นมนมน มนมนตีห้องว่าดอกบัวผงก้านหรือว่า ก้อนหน่วยแก้วก้อนแก้วอย่างทำอย่าง นะแต่พระพุทธรูปสิ่งหนึ่งสิ่งสองสิ่งสามมันจะมีข้อแตกต่างกัน สิ่งหนึ่งเนี่ยก็พระชายสังคติจะอยู่บนนม หัวเป็นจุกเออขัดสมาธิเพชรคือเอาตีนขัดกันนะ นะครับ เพราะสิ่งสอง เออก็เริ่มจะ มีการเปลี่ยนแปลงเอาศิลปะสุโขทัยเข้ามาใส่ นั่นก็คือ เอ่อ หน้าเริ่มจะยาวละ ถ้าสิ่งหนึ่งเนี่ยน่าจะกลมครับ หน้ากลมอมยิ้ม พอสิ่งสองมาก็เริ่มจะมีเปลี่ยนน้อยๆแต่พอสิ่งสามเนี่ยเปลี่ยนจากหนึ่งกับสองไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือพระพุทธรูปสิ่งสาม สิ่งสามนี่เกิดขึ้นในประมาณศตวรรษที่สิบแปดถึงสาม นะครับเป็นช่วงที่เมืองล้อเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของ ของ <coughs> พระเจ้าตองนะครับท่าน ด้วยความ พยายามของท่านสสวิสุทธิ์ชัยณรุณ นะสส จังหวัดพะเยารายชื่อบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและเป็นประธานวิปรัฐบาลช่วยกันนะเอาคืนมาจนได้นะครับท่านสสวิสุทธิ์ชัยณรุณแล้วก็โดยการทางท่าน พนมบุตรนะท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รวมไปถึงสสสหัสนันท์สสขอนแก่น ก็วันที่สิบห้านี่มาถึงพะเยาเนี่ย ก็จะไปลงตีตีว่าการอำเภอจุนครับ เสร็จแล้วปีน้องประชาชนไผ่ที่อยู่ใกล้ นะใคร ใครมีโจกมีลาบก็คือไปไหว้ไปสากันตี อำเภอจุนตีว่าการอำเภอ นะครับแล้วส่วนวันที่สิบหกเนี่ยก็จะจัดขบวน อัญเชิญ พระพุทธรูป พระเจ้าตองเนี่ยไปยังวัดศรีปิงเมืองตำบลหลอแล้วก็จะไปทำพิธีกันที่ฮั่นแห่งกรรม นะก็จะมีท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคมนาคมท่านสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศลเนี่ยโกศลเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและก็แห่งหลายๆท่านครับ หลายๆท่านที่จะมา ร่วมพิธีในครั้งนี้ เอ่อทางอำเภอได้ ได้ได้นิมนต์ ครูบาอู ครูบาอูนี่อยู่อำเภอเจียงคำวัดวัดร่องเก่าอำเภอเจียงคำ ครูบาอูนี่ก็จะมาเป็นเจ้าพิธีจะมาช่วยจัดพิธีอย่างต่างๆและคณะเดียวกันเนี่ย ครูบาอูนี่ครูบาสิทธิชัยปิยพานีเนี่ยครับอยู่วัดร่องเก่า ซึ่ง นิมนต์เปิ่นมาคือเปิ่นมาเป็นที่ปรึกษาด้านพิธีต่างๆนะครับส่วน <coughs> ประธานสงฆ์ ก็นิมนต์ท่าน หลวงปู่ โอภาส หลวงปู่โอภาสนี่เป็นเจ้าคณะไอ้เจ้าอาวาสวัดจองคำอำเภองาวนะครับ อำเภองาว เป็น วัดจองคำเป็นพระอารามหลวงอำเภองาวจังหวัดลำปาง ถ้าไผ่ไปตามเมืองงาวกายไปหันจะหันเป็นวัดแบบวัดเงี้ยวอ่ะ นะวัดเงี้ยว นั่นแหละครับอายุเป็นเก้าสิบห้าล่ะ นะเก้าสิบห้าปีก็นิมนต์เปิ่นมาครับ <coughs> โทษครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็คิดว่างานนี่ก็คงจะยิ่งใหญ่พอสมควร วันพุธนี่ผมจะมีการพบปะกับนายอำเภอแห่งครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับในเรื่องของสถานที่ ที่จะเอาพระเจ้าตองมาประดิษฐานไว้ที่อำเภอ แล้วก็จัดแห่จากอำเภอไป ที่ทางวัดส่วนต่างวัดก็เป็นเรื่องของเทศบาลล้อเป็นเรื่องของ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะช่วยกันจัดพิธีการพิธีกรรมอย่างต่างๆ <coughs> ที่ ที่วัดศรีพึ่งเมือง ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะเรียนให้กับทุกท่านได้รับรู้กันเลยว่า วันที่สิบหกเนี่ยเขาจะแห่ <coughs> วันที่สิบห้านั่นพระมาถึง สิบหกมาเจ้าเขาจะทำพิธีตั้งแต่คืนวันที่สิบห้า นะมีการสวดมนต์มาเจ้าวันที่สิบหกก็มีการตักบาตร <coughs> แล้วก็เคลื่อนขบวน ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยผมคิดของผมไว้ผมจะเนี่ยตามประเพณีโบราณ จะมีขบวนจ้างขบวนมาก มาหัว ถ้ามันมีล่องัวล่อควายผมก็จะเอาล่องัวล่อควายตัวเองครับ เออ แต่ตอนนี้ก็ยังจน ปัญญาอยู่เรื่อง เรื่องจ้าง เพราะว่า จังหวัดพะเยาของมันมีจ้าง <laughs> มีกับจ้างไม้กับจ้างปั้น <coughs> เอออาจจะเอาจ้างจ้างปั้นแทน <coughs> หรือบางอันก็ ถ้าเป็นไปได้ นะ เปื่อนท่านสสวิสุทธ์เนี่ยเปิ้นเป็นเจ้าของปางจ้าง <laughs> เอาจ้างมา ส่วนม้าบ่มีปัญหาครับอำเภอจุนเขามีฟาร์มม้า นะเอาหมอไก่เจ้าของฟาร์มม้ากับนายกเก่งนี่แต่งเครื่องแบบ นักรบโบราณเนี่ยสปายดาบเนี่ยขี่ม้า <laughs> นะมีรถม้า ครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าขบวนม้านี่บ่ยากนะแต่ถ้าได้จ้างมามันก็เหมาะแหมน้อยเอ่อ สมัยนั้นผมอยากจะได้ล่องัวเนี่ย ตั้งสสวิสุทธ์ตื่นตีสามตีสี่เนี่ยเอางัวมาฝึกล่อเพราะงัวมันเฮามันบ่จะจ้างล่อ เป็นว่างัวกับล่อมันบ่มันบ่ balance กัน งัวมันเป็นงัวพันธุ์ตัวใหญ่ ล่อมันกันน้อยปัดโธ่ไอ้นั่นก็หัดคองัว นะล่อกันแหงนแก๊กๆเพราะว่าล่อต่ำกว่างัว แล้วก็ต้องเอามาซ่อมเป็นเดือนครับ เอามาซ่อมเป็นเดือนแจ้งมาแจ้งตันก็เอางัวเข้าใส่ลอกขี่แวดกาด ห้วยเข้ากำ <laughs> ได้เป็นเดือนเอาไปไปโชว์งานปูจาพญาลอแต่พอไปถึงงานปูจาพญาลอบ่ได้หมายถึงว่ามีต้องมีคน กำ งัวนั่นน่ะ อยู่สองข้างอ่ะงัวสองตัวกลัวงัวมันตื่นคนจะล่นครับเออ แฮปปีนึงเอารถมา ไปไปได้น้อยเดี๋ยวเป็นว่าไปป้าเสมา <coughs> ของเจ้าบ้านเปิ่นเอามามัดไว้ข้างทางปาดโทมากับมาหันใส่กันกับ โผเขาใส่กันกับไปมีว่าคนนั่งรถมานาย <laughs> ดีบ่ตกรถมา นะจนเจ้าของมาวิ่งมามาเอามาไว้ครับครับอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่า วันที่สิบห้าพระเจ้าตอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์โบราณของเมืองลอ เมืองลอก็คือเมืองจุนเมืองเดียวกัน จะมาถึง ก็บอกกล่าวให้ท่านที่เคารพทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายได้ไปไหว้สาสักการะพระเจ้าตอง นะครับ แล้วก็วันที่สิบหก มาเจ้า เขาจะทำพิธีตักบาตรใส่บาตร ตีเทศบไอตีตีว่าการอำเภอจุน แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเคลื่อน เคลื่อนขบวน ก็สองข้างทางกับโปรยเข้าตอกดอกไม้ใส่บาตรโดยสองข้างทางตั้งแต่ตีว่าการอำเภอจุนจนกระทั่งถึงวัดศรีปิงเมือง ครับอันนี้ก็มาบอกกล่าวกันทุกท่านทุกคนให้ได้รับรู้รับทราบว่าสิ่งดีๆของจังหวัดพะเยาเขา ก็จะได้กลับเข้าสู่ บ้านเฮาเมืองเฮาละเปิ่นไปทุดงมาหลายปีหลายประเทศแล้วบัดเดียวเปิ่นกายแล้วเปิ่นก็อยากจะพลิกบ้านพลิกจองละครับสำหรับวันนี้ผมวัชระศรีคำตัน ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปนะเอาไว้ปะกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าในเวลาช่วงนี้ครับ <laughs> อาจจะขึ้นก่อนผ่องลงหลังผ่องเพราะผมอยู่คนเดียวรายการคนเดียว ขึ้นเวลาใดก็ได้นะส่วนรายการที่เปิ้นมีผู้ร่วมรายการเนี่ยก็อาจจะต้องมาถึงแล้วมานั่งเตรียมกันมานั่งอู้กันก่อนแล้วก็ถึงจะเข้ารายการได้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ